สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel สำหรับผู้ประกันตนที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างมากมายเลยทีเดียว สำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม สำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า เงินบำเหน็จเงินบำนาญ ต่างกันอย่างไร ขออธิบายแบบนี้นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม เงินบำเหน็จสูงสุดสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน หากรวมเงินสมทบจากนายจ้างก็จะมีเงินรวมกันเก้าร้อยบาทต่อเดือน กรณีนี้ เงินเดือน ฐานเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเกินเพดานประกันสังคมกำหนด หรือเงินบำเหน็จ ชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามก็ขึ้นอยู่กับเงินเดือนของแต่ละท่านแต่ละคน อาทิเช่นมีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทเงินบำเหน็จต่อเดือนก็จะเท่ากับสามร้อยบาท เมื่อรวมเงินสมทบจากทางนายจ้างก็จะเท่ากับหกร้อยบาทต่อเดือน หรือหากมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเงินบำเหน็จต่อเดือนก็จะเท่ากับสามร้อยหกสิบบาทต่อเดือน รวมกับเงินในส่วนของนายจ้างก็จะเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทต่อเดือนเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดขึ้นไปสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามไม่ต้องนับเงินบำเหน็จชราภาพต่อเดือน ไม่ต้องไปคิดถึงเลย ต้องคิดเป็นเงินบำนาญชราภาพต่อปี หากส่งเงินสมทบครบสิบสองงวด นะครับซึ่งกรณีที่มีฐานเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเกินเพดานประกันสังคมกำหนดเงินบำนาญชราภาพสูงสุด ต่อเดือนจะเพิ่มขึ้น นะครับต่อปี สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อปี ซึ่งเงินบำนาญแต่ละคนนะครับ ต่อปีจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย หรือย้อนหลังห้าปี สำหรับคนที่มีเงินเกินเพดานประกันสังคมกำหนดแน่นอนจะมีเงิน บำนาญชราภาพขึ้นต่อปีเพิ่มขึ้นสองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อปีทุกคน แต่ถ้าหากเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาทจะมีเงินบำนาญชราภาพเพิ่มต่อปี ไม่เท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าบาท จะมีเงินบำนาญชราภาพเพิ่มต่อปีเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อปี ต่อการส่งเงินสมทบครบสิบสองงวดสิบสองเดือน หากมีเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบ เดือนห้าปีย้อนหลังเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็จะมีเงินบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้นต่อปี นะครับเท่ากับปีละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อปี แต่ถ้าหากเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าล่ะครับ เงินบำเหน็จต่อปีจะเท่ากันทุกทุกคนเดือนละ นะครับเดือนละสองร้อยแปดสิบแปดบาทต่อเดือน ซึ่งสาเหตุที่เท่ากันมาตราสามสิบเก้ามีฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทเท่ากันทุกคน ไม่มีเงินส่วนของนายจ้าง ผู้ประกันตนส่งเองไม่มีเงินสมทบจากนายจ้างนั่นเอง และทำไมจึงเท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด บาท ก็คิดอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาท ซึ่งหากเทียบกับประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม เงินบำเหน็จของมาตรา สามสิบสาม จะเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ แต่บวกส่วนของนายจ้างด้วย แต่เงินบำเหน็จของประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า คิดอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นนายจ้างตัวเองนั่นเองนะครับ วิธีคิดนะครับต้องคิดแบบนี้ เช่นกันครับ หากส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ก็ไม่ต้องคำนึงถึงบำเหน็จต่อเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าท่านจะได้รับเป็นเงินบำนาญตามกฎหมาย โดยเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะคิดเท่ากันทุกเดือน เช่นกัน หรือหากมีเงินเดือนย้อนหลัง หกสิบ เดือน หรือ ห้า ปีย้อนหลังเงินบำนาญมาตรา สามสิบเก้า ก็จะได้เพิ่มต่อปีละ เจ็ดสิบสอง บาทต่อปี ต่อการส่งเงินสมทบ สิบสอง งวดนั่นเอง ไม่ได้คิดเหมือนกับมาตรา สามสิบสาม นะครับ เพราะว่ามาตรา สามสิบเก้า จะมีเงินเดือนเท่ากันทุกคน น่าจะกระจ่างแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามาสำหรับการคิดเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ